มีคนเห็นเราดูหนังรอบดึกกับน้องหญิง กัญญาพัฒน์น้องหญิงช่องเจ็ด รู้จักไหมคะ
แล้วหญิงมิสทีนอะ
รู้จักรู้จักรู้จัก
แต่ว่ามีคนเห็นว่าเราไปดูหนังรอบดึกด้วยกันมา
โอ้ยเปล่าเปล่าเราแบบไปเจอกันเฉยๆบังเอิญเจอกันเฉยๆครับผม
แต่ไปดูหนังด้วยกันจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อ๋อแต่
ดูเรื่องเดียวกันลงเดียวกัน
เห็นเขาบอกเรื่องเดียวกันโรงเดียว
เหรอครับวันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับแต่ผมได้เจอเขาผมรู้จักเขาครับ
เหมือนตามข่าว
รู้จักนี่คือยังไงฮะรู้จักได้ไง
รู้จักในฐานะแบบไหนว่า
รู้จักเฉยๆรู้จักเฉยๆไม่ได้มีอะไร
รู้จักได้ไงใครแนะนำให้รู้จัก
แต่ว่ามีคนเห็นว่าเราเหมือนน้องหญิงเข้าไปก่อนแล้วเราเดินตามเข้าไปดูที่หลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่น่านะครับไม่น่าจะใช่แบบนั้นครับผม
เห็นจนถึงรอบแบบว่าดูเสร็จแล้วแล้วเราไปส่งน้องหญิงขึ้นแท็กซี่ด้วย
ไปส่งที่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ไม่ไม่มั้งไม่มั้ง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่คือเจอ
ผมรู้จักช่องเจ็ดเยอะจริงครับแต่ผมไม่เคย ไม่เคยคุยแบบจีบช่องเจ็ดนะครับ
วันที่ไปดูหนังก็คือเจอน้องเขา
รู้จักได้ยังไงครับ
ที่บอกว่ารู้จักนี้รู้จักกันได้ไงคะเคน
รู้จักกันได้ไงกับน้องหญิง
ก็รู้จักโอ้โหผมรู้จักช่องเจ็ดเยอะอยู่แล้ว
แต่วันที่ไปดูหนังนี่ไปเจอ
พี่เวียอะไรนะ
เราเจอกันใช่ไหม
น้องเขาโดยบังเอิญ
เจอบังเอิญเจอบังเอิญครับผม
แล้วก็มี
โรงเดียวกันหรือเปล่าครับดูโรงเดียวกันปะ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ
เจอกันตอนเข้า โรงใช่ไหมคะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ข้างหน้าข้างหน้าครับ
แล้วตอนหนังจบเจอกันอีกรอบไหมคะ
หนังจบเหรอ ไม่น่าจะเจอแล้วนะครับ
อาจจะเป็นแบบว่าเห็นว่ามาเจอกันหน้าโรงอะไรคนเลยคิดว่าเป็นมาด้วยกัน
อืมอาจจะใช่อาจจะใช่
แต่เราไม่มีท่าจีบใช่ไหมครับ
กับหญิงนี่สนิทกันแค่ไหน
ไม่ได้สนิทครับผมไม่ได้จีบครับก็แบบรู้จักกันเฉยๆครับผม
ใครแนะนำไม่รู้จักครับพี่เวีย
อะไรนะครับ ดูกับเพื่อนๆผมครับ
แต่ข่าวมาดูออกมาเหมือนว่าเราอะจีบแบบแต่ว่าเหมือนเอาพูดง่ายๆนะ
ไม่ ไม่ค่อยเซ็ตภาพบุรุษ
มี ข่าวจะดูว่าเราอะจีบแต่เหมือนเราไม่เป็นสุภาพบุรุษที่จะยอมรับ
เออ ผม ผมขอบอกว่าผมจะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงบ้างไม่ได้เลยเหรอครับ ไม่ว่าจะช่องไหนก็ตามก็ไม่ว่าผมจะรู้จักกับผู้หญิงคนไหนก็ผมจีบทุกคน เออเอาเป็นว่าผมขอมีเพื่อนผู้หญิงบ้างแล้วกันครับผม
แต่กับหญิงไม่ได้จีบแน่นอนใช่ไหมคะ
น้องเคนมีไลน์น้องหญิงไหม
อะไรนะครับ
เคนมีไลน์หญิง
ลายหญิงเหรอครับเออมีครับ
ได้คุยกันหนุ่มกันหนิงกันไหมคะ
ไม่กระหนุ่งกระหนิงเลยครับผม
กันหนุ่มกันหนิงด้วยกันคุยไลน์กัน
ไม่กระหนุ่งกระหนิงเลยครับ
แต่คุยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับผม
จะเรียกว่าถ้าคนมองว่าปากแข็งล่ะ
มีข่าวถึงขนาด
ได้ไหม
ไม่ได้ปากแข็งครับถ้ามีอะไรผมว่าผมคงได้เห็นผมไปกินข้าวได้ไปรวมกลุ่มกับเขาแล้วครับผมครับ
เขาบอกว่าจีบมา 4 เดือนแล้ว
มีข่าวถึงขนาดว่าคบ กันมา4 เดือนแล้ว
โอ้โหไม่ได้คบเลย อย่าพูดว่าคบเดี๋ยวเขาเสียหาย ครับผม
ซุ่มคบก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ได้คบครับ
ไม่คิดจะจีบใช่ไหมเคน
ผมว่าผมคงไม่จีบครับผม
แล้วถือว่าเรามีใจยังว่างไหมคะ
อะไรครับ
เราช่วงนี้หัวใจยังว่าง
อะไรนะ
ความ
จะหยุดคุยกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
จะหยุดคุยกันไหมคะอะไรเงี้ย
ก็ผมว่าเราไม่ได้คุยกันแบบนั้นตั้งนานแล้วครับผมเราก็เป็นเพื่อนกันตลอดแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันแบบเยอะด้วยครับผม
มีข่าวแบบนี้ต้องไปเคลียร์กับเขาไหมคะ
<laughs> ผมว่ายังไม่รู้เลยครับก็เดี๋ยวก็คงคุยกันครับผมแต่ไม่มีอะไรไม่ได้จีบครับผม
ไม่ซีเรียสกับข่าวใช่ไหมคนมองว่าเจ้าชู้เอยปากแข็งเอยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ได้ปากแข็งก็ขอมีเพื่อนผู้หญิงบ้างขอคบผู้หญิงบ้างครับผม
อย่างนี้คุยกับผู้หญิงคนไหนมีข่าวหมดนี้ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมคะ
อืมระวังตัวมากขึ้นไหมก็ ผมว่า ก็เฉยๆนะถ้าสมมุติเราเป็นเพื่อนกับเขาผมก็เป็นเพื่อนจริงๆแต่ถ้าจะจีบหรือจะมีแฟนจริงเดี๋ยวก็คงได้เห็นกันนั่นแหละครับผม
อ่ะจริงๆรู้จักกับน้องหญิงได้ไง
ถ้าถาม
เออ
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนครับผมรู้จักกัน
นานหรือยังคะที่รู้จัก
แค่นั้นใช่ไหมคะ
ก็สักพักแค่นั้นครับ
แต่ไม่เคยมีไปไหนมาไหนด้วยกัน
ทางพี่เวียพี่เหม
ครับ
ใช่ไหมคะ
เลยนั้นนะไม่รู้จักหรือเปล่าหรือว่าไงครับ
ครับเขาก็อยู่กลุ่มเดียวกันครับผม
เคนคะแล้วหญิงใช่สเปคของเคนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สเปคไหมเหรอครับผมว่าเขาเป็นคนน่ารักดีครับแต่ก็ไม่มีอะไรครับผมไม่ได้จีบแล้วก็คงไม่จีบครับ
เรียกว่าปิด
เคยเป็น
ประตูไปเลยไม่ต้องแบบ
ผมว่า
ไม่ใช่สเปน่ารักแต่ไม่ใช่สเปค
ก็
ได้ไหม
ไม่ใช่สเปคไหมก็อย่าไปว่าเขาไม่ใช่สเปคเราเลยครับเขาก็น่ารักของเขาครับผมแต่ก็คงไม่มีอะไรพัฒนาครับผมครับ
โอกาสมีพัฒนาไหม
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าไม่มีครับ
ยืนยันว่าไม่มีเนาะ
ไม่มีครับผม
โอเคแล้วช่วงนี้ก็เลยไม่มี
เพื่อนพี่ๆก็ชงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เพื่อนพี่ๆเขาชงให้เราไหม
ไม่ชงเลยครับผมอย่าเรียกว่าชงเลยไม่มีใครชงครับผม
หรือว่ามีใครเชียร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีใครเชียร์ด้วยครับ
หรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้วคะ
ยังไม่มีครับผม
ถามถึงความสัมพันธ์กับเดือนนิดนึงค่ะเคนเป็นยังไงบ้างตอนนี้
รัวเลย ครับผม ก็ไม่เป็นไงครับก็เหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมนี่คือเป็น
เป็นเพื่อนครับ
แต่ว่าล่าสุดมีคนเห็นว่าเราใส่ชุดนอนเดินมาจากคอนโดเดินออกลงมาส่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดนอน
ใช่เราใส่ชุดนอนลงมาส่งเดือนข้างล่างคอนโด
จะส่งไปไหนล่ะครับ
ส่งข้างล่างคอนโด
ไม่น่าครับไม่ใช่ไม่ใช่
คนเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์อาจจะแบบ
ไม่น่าจะใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอครับ